ไม่เคยอิจฉาอุ้มนิวเคลียร์สวยเด็ดเพชรคู่ฟาดข้อความแซ่บรู้เลยว่ารักกันมาก อุ้มลักขณาควงน้องสาวนิวเคลียร์หรรษาโพสท่าอวดความสวยเป๊ะแคปชั่นเด็ดอย่าเปรียบเทียบหรือบูลลี่กัน งานนี้แฟนๆเห็นด้วยรัวๆเป็นสองพี่น้องที่ดีกรีความแซ่บไม่เคยแผ่วเลยแม้แต่วันเดียวสำหรับคู่พี่น้อง อุ้มลักขณาและนิวเคลียร์หรรษาที่เรามักจะได้เห็นทั้งคู่แท็กทีมกันมาสวย มาเลิศในโมเมนต์ต่างๆ ที่ต้องบอกเลยว่าแต่ละโมเมนต์กินกันไม่ลง อย่างล่าสุดทั้งคู่ก็ปล่อยภาพปัวๆทั้งเสื้อผ้าหน้าผมสุดปัง พร้อมกับข้อความเด็ดที่ทำให้เห็นเลยว่ากระแสหรือคำพูดของคนทำอะไรความสัมพันธ์ที่เหนียวแน่นของทั้งคู่ไม่ได้ โดยล่าสุดอุ้มลักขณาได้โพสต์ภาพตัวเองที่ถ่ายคู่กับน้องสาว นิวเคลียร์หรรษา จับคู่กันมาในชุดสวยเลิศสีชมพูหวานๆโพสท่าหน้าปังแบบ attitude แน่นๆ พร้อมกับข้อความเด็ดๆ จะสายไหนเราก็มั่นใจในความสวยของเราเอง แต่ละคนไม่เหมือนกันอย่าเปรียบเทียบหรือบูลลี่กันนี่ขนาดเราพ่อแม่เดียวกันยังคนละ way มั่นใจในสิ่งที่ตัวเองมีทำสิ่งที่ด้อยให้มีคุณค่า แล้วเราจะสวยในแบบของเรา ที่สำคัญเราเป็นพี่น้องที่โคตรรักกัน และไม่เคยอิจฉากันด้วยนะ ขอขอบคุณภาพอุ้มลักขณานิวเคลียร์หรรษาภาพและแหล่งข้อมูลข่าว สนุก ดอท คอม ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ